สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันพุธที่ 20 สิงหาคม พศ 2568 สำหรับวันนี้ฟุตบอลก็ค่อนข้างจะพอมีอยู่บ้างนะครับ ผมคัดมาอยู่ 5 คู่เช่นเดิมนะครับ ทั้ง 5 คู่ในวันนี้เราก็จะมีศึกเจลีกอยู่ 1 คู่นะครับที่ผมคัดมาก็จะเป็นซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าวันนี้จะเจอกับวิสเซลโกเบนะครับ และอีก 4 คู่เราก็จะไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดแรกนะครับ ก็จะมีคู่ระหว่างเซลติกเจอกับไครัตอามาตี้โบโด กลิมท์เจอกับซมการ์ดนะครับโคเปนเฮเก้นจะไปเยือนบาเซิลแล้วก็เฟเนร์บาห์เช่วันนี้จะเจอกับเบนฟิก้าทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราเป็นเริ่มกันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอดิออนพีซวิงสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างซานเฟรซเซ่เนี่ยต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ซานเฟรซเซ่ต่อที่ราคาปอปานะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับซานเฟรซเซ่ตอนนี้รั้งอันดับที่ 5 แข่งไปทั้งหมด 26 นัด ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกม มีอยู่ 46 คะแนน ส่วนฝั่งวิสเซลโกเบก็อยู่อันดับที่ 6 แข่งไปทั้งหมด 26 นัดนะฮะ ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกมเท่ากันเลยนะ มีอยู่ 46 คะแนนเท่ากันนะครับ ก็ผลงานของทั้ง 2 ทีมถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลย ส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ คู่นี้ก็เจอกันทีไรก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะ ซึ่งซานเฟรซเซ่จาก5นัดหลังสุดที่เจอกับโกเบนะ ซานเฟรซเซ่ชนะมา 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นโกเบเอาชนะไปได้ 2 นัด ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการซานเฟรซเซ่ชั่วโมงนี้ฟอร์มดีมากๆจาก 5 นัดไม่แพ้กับคู่แข่งเลย ชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซานเฟรซเซ่เปิดบ้านเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับวิสเซลโกเบผลงานที่ผ่านมาถือว่าสวนทางกับทางฝั่งเจ้าบ้านเลยนะวิสเซลโกเบชนะได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิสเซลโกเบนะเปิดบ้านแพ้กับโยโกฮาม่า FC ไปด้วยสกอร์1-0นะครับคู่นี้ครับถ้ามองจากภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโกเบนะผลงานดีมากๆนะครับมาช่วงหลังนี่แหละที่เริ่มจะหลุดฟอร์มนะครับส่วนทางกับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าที่ก่อนนี้ผลงานก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนมาช่วงหลังนี้เหมือนกับซานเฟรซเซ่นะผลงานเนี่ยเข้าฝักเข้ามือจริงๆนะครับจาก 5 นัดเนี่ยไม่แพ้กับคู่แข่งเลยก็ชนะได้ถึง 4 นัดแตกต่างกันกับวิสเซลโกเบที่ผลงาน 4 นัดหลังสุดไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะแล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็เป็นการแพ้มา 2 เกมติดต่อกันแล้วด้วยนะครับเป็นการแพ้กับมาชิดาเซเวียกับแพ้กับโยโกฮาม่า FC ก็ถ้ามองจากภาพรวมของฟอร์มผู้เล่นก็ต้องยกให้เจ้าบ้านที่มีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าบุกกับ Head to Head คู่นี้ครับเจอกันทีไรก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันจากนัดหลังสุดที่เจอกันนะทั้ง2ทีมก็เก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัดนะแล้วก็มีเสมอกันไป 1 นัดถ้าเรามาสังเกตดีครับคู่นี้ก็เหมือนกับบอลบ้านใครบ้านมันจริงๆนะ ก็ในช่วงหลังนี้เนี่ยบ้านโกเบก็เอาชนะบ้านซานเฟรเซ่ซานเฟรเซ่ก็เอาชนะไปได้นะครับฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้ ผมมองว่าวันนี้ครับ rate เปิดมาเป็นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาต่อที่ราคาปายังไงซะผมก็ยังมองว่าภาษีเจ้าบ้านอย่างซานเฟรเซ่ที่ฟอร์มค่อนข้างจะนิ่งกว่า เกมรับก็ถือว่าซานเฟรเซ่เนี่ยรักษา clean sheet ได้มา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมรุกที่ว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ แต่เกมรับเหนียวแน่นไปอย่างมากเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ มากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างเซลติกจากลีกสกอตแลนด์นะครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไครัตอามาตี้ทีมจากลีกคาซัคสถานคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซลติกพาร์คนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรง เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซลติกต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับ ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ ราคาก็อยู่ที่เซลติกต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับ ส่วนผลงาน head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะ ก็ฟอร์มการเล่นนะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเซลติกชนะมา 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลติกเปิดบ้านเอาชนะฟอลเคิร์กไปได้ด้วยสกอร์4-1 ส่วนฝั่งไครัตอามาตี้จาก 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไครัตเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเยลิเมไปด้วยสกอร์3-2นะครับคู่นี้ครับถ้ามองจากชื่อชั้นและมาตรฐานเนี่ยต้องยอมรับว่าแมนซิตี้ต้องยอมรับว่าเซลติกช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะฮะ ส่วนทางกับฝั่งไครัตที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตกนะแพ้มา 2 เกมติดต่อกัน ยิ่งเกมในลีกที่สุดก็แพ้มาด้วยนะครับ สังเกตนะเซลติกเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากๆนะอย่างที่บอกนะครับชนะมา 3 เกมติดต่อกันแล้วนะครับเป็นการเอาชนะเซนต์แมเรียนชนะอเบอร์ดีนแล้วก็ชนะฟอลเคิร์กก็ถือว่าเกมรุกของเซลติกค่อนข้างจะจัดจ้านไปอย่างมากในชั่วโมงนี้ฉะนั้นเนี่ยจากราคาที่เปิดมาเป็นเซลติกต่อที่ราคา 2 ลูกควบยังไงซะวันนี้ผมก็ยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างเซลติกนะจะเอาชนะไครัตไปได้อย่างไม่ยากเรียกได้ว่าไครัตในเกมนี้หมดโปรจริงๆ จากราคา 2 ลูกควบที่เซลติกเป็นฝ่ายต่อนี่เนี่ยผมมองว่ายืนพื้นเกมนี้นะเซลติก 2 เม็ดมีในบ้านนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กลาสโกเซลติกไปรอลุ้นเม็ดที่ 3 ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโด กลิมท์ทีมจากลีกนอร์เวย์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสมกราดทีมจากลีกออสเตรียคู่นี้จะเตะกันที่สนามอัสมิลาสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโด กลิมท์ต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่โบโด กลิมท์ต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับลีกนอร์เวย์เนี่ยแข่งไปแล้ว 19 นัดนะโบโดกิมรั้งอันดับที่ 1 ชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 42 คะแนน ส่วนฝั่งสมการ์ดนะอยู่อันดับที่ 5 ของลีกออสเตรเลีย แข่งไปแล้ว 3 นัดนะชนะ 2 แพ้ไป 1 มีอยู่ 6 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโบโดกิมชนะได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่ 5 เกมหลังสุดของโบโดกิมโบโดกิมไม่เคยแพ้กับคู่แข่งนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบโดกิมนะ บุกไปเอาชนะสตอมกอตเซตมาด้วยสกอร์5-0 ส่วนฝั่งสมการ์ดฟอร์ม 5 นัดสุดถ้ามองจาก 5 นัดนี้เนี่ยสมการ์ดก็ฟอร์มไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ชนะได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สมการ์ดบุกไปเอาชนะเอสวีลิตมาได้ด้วยสกอร์3-1นะครับคู่นี้ครับจาก rate ราคาที่เปิดมาราคาก็ค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าเรามาเจาะลึกถึงสถิติข้อมูลของทั้ง 2 ทีมเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าวันนี้โบโดกิมดูดีจริงๆนะก็โบโดกิมเนี่ยชนะได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แตกต่างจากฝั่งสมการ์ดที่ยังมีเกมแพ้ให้เห็นได้บ้างนะครับถึงแม้ว่าสมการ์ดเกมล่าสุดก็จะชนะมาเจ้าบ้านอย่างโบโดกิมก็ถือว่ามาตรฐานค่อนข้างจะสูงกว่าบวกกับเกมรุกของโบโดกิมชั่วโมงนี้ถือว่าเกมรุกกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับจาก 5 นัดหลังสุดของโบโดกิมโบโดกิมกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 17 ลูกเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าเกมรุกของโบโดกิมช่วงนี้กำลังโหดเอาเรื่องก็ไม่แปลกที่ rate ราคาจะไปแตะที่โบโดกิมต่อถึงราคา 1 ลูกฉะนั้นเนี่ยจากราคา 1 ลูกที่โบโดกิมเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ถ้าจะมองหาการทำกำไรส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฝั่งโบโดกิมเนี่ยน่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่านะเนื่องจากโบโดกิมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเล่นในบ้านและทำผลงานได้ดีฉะนั้นเกมนี้ผมว่าก็ยังคงจะเป็นโบโดกิมที่สามารถจะเอาชนะสมการ์ดไปได้อย่างไม่ยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างบาเซิลทีมแกร่งจากลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โคเปนเฮเกนทีมเก่งจากลีกเดนมาร์กนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซนต์ยาคอบปาร์คนะฮะจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งบาเซิลต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่บาเซิลต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมผลงานในลีกนะครับบาเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ของลีกสวิตนะแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 6 คะแนนส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนอยู่อันดับที่ 1 ของลีกเดนมาร์กแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 4 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 12 คะแนนผลงาน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 1 ครั้งเมื่อปี 2007 ก็เป็นการเสมอกันไป 3-3 เรียกได้ว่าเจอกัน 1 ครั้งในครั้งนั้นก็กินกันไม่ลงนะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบาเซิลชนะได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเซิลนะครับเล่นเกมบอลถ้วยแล้วก็บุกไปเอาชนะบิลเบนไปได้ด้วยสกอร์ 6-1 ส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนฟอร์ม 5 นัดสุดโคเปนเฮเกนถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะดูดีนะชนะได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเปนเฮเกนนะบุกไปเอาชนะนอร์ทเจแลนด์มาได้ด้วยสกอร์3-1นะครับคู่นี้ครับก็ถือว่ามาตรฐานของทั้ง2ทีมเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่บวกกับฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาถือว่าทั้ง2ทีมฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่บาเซิลนะครับก็มีเกมชนะให้เห็นแล้วก็มีเกมแพ้ให้เห็นได้บ้างนะส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนก็แน่นอนครับมาตรฐานเนี่ยก็ถือว่าหนักไปทางชนะแต่ก็ยังมีเกมแพ้ให้เห็นเหมือนกันนะครับเป็นการแพ้กับอาร์ฮุสนะสำหรับโคเปนเฮเกนนะครับแต่ว่ามา2นัดหลังสุดโคเปนเฮเกนชนะมา2เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะมอมโมมา 5-0 แล้วก็เอาชนะนอร์ทเจแลนด์มา 3-1 เรียกได้ว่า2นัดหลังสุดของทางฝั่งโคเปนเฮเกนก็ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง8ลูกนะเกมรุกของโคเปนเฮเกนก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับและแน่นอนครับรูปเกมที่คาดการณ์ของทั้ง2ทีมนะ คู่นี้เนี่ยทั้งบาเซิลกับโคเปนเฮเกนก็ถือว่าเป็นทีมที่ entertain แฟนบอลเป็นทีมที่เปิดเกมรุกบุกใส่คู่แข่งด้วยกันคู่ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยก็น่าสนใจในเกมแรกนี้ครับผมมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะแลกกันอย่างสนุกแต่ลึกๆแล้วคู่นี้ผมยังมองว่าทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนก็มาตรฐานไม่ต่างจากบาเซิลสักเท่าไหร่เกมนี้ผมอ่านว่าจะเป็นโคเปนเฮเกนฮะจะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ FC โคเปนเฮเกนจะเอาอยู่ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟในนัดแรก ซึ่งคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ใหญ่สุดละที่เจอกันนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างเฟเนร์บาเช่ทีมดังจากลีกตุรกีนะครับ วันนี้จะเปิดสนามอุสกูสตาดิมูเฟเนร์บาเช่ชุกลูสปอร์ตคอมเพล็กซ์ต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าทีมเก่งจากลีกโปรตุเกสนะครับ ซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตี 2ตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate ราคาบางสำนักก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาเช่ต่อที่ราคาปอปานะครับแล้วก็บางสำนักก็เป็นราคาเสมอ ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับทั้ง 2 ลีกลีกตุรกีกับลีกโปรตุเกสเนี่ยก็เปิดลีกไป 1 นัดกันแล้วนะครับฝั่งเฟเนร์บาเช่นัดแรกในลีกก็เสมอไปนะมีอยู่ 1 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ส่วนฝั่งเบนฟิก้านัดแรกก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับก็มีอยู่ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อว่าเฟเนร์บาเช่นะเอาชนะได้นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 นัด แล้วก็อีก 3 เกมเนี่ยเป็นทางฝั่งเบนฟิก้าเอาชนะไปได้ โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะเป็นเบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะเฟเนร์บาเช่ไปด้วยสกอร์3-2 ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเฟเนร์บาเช่นะชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเนร์บาเช่ บุกไปเสมอกับกัตเทปมาด้วยสกอร์0-0 ส่วนฝั่งเบนฟิก้าฟอร์ม 5 นัดสุดเบนฟิก้าชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะจาก 5 นัดชนะมา 5 เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าบุกไปเอาชนะเอสลาเดอะอามาราดาไปด้วยสกอร์1-0นะครับคู่นี้ก็ถ้ามองจากภาพรวมแน่นอนครับชั่วโมงนี้เบนฟิก้า top form จริงๆนะจาก 5 นัดเนี่ยเป็นเกมทางการถึง 4 นัดเบนฟิก้าเอาชนะคู่แข่งได้ถึง 4 นัดเลยทีเดียวแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ เป็นเบนฟิก้าเอาชนะนีสได้สกอร์ 2-0 ทั้ง 2 เกมเลยเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยฟอร์มของเบนฟิก้ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มจริงๆนะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาห์เช่ก็ฟอร์มค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะในรอบที่แล้วนะครับก็เป็นการเจอกับเฟนูดนะเฟเนร์บาห์เช่แพ้ไปก่อนก่อนที่จะมาเล่นในบ้านแล้วก็เป็นเฟเนร์บาห์เช่นะเอาชนะเฟนูดได้ 5-2 เรียกได้ว่าสกอร์ก็เป็นเฟเนร์บาห์เช่ได้เปรียบแล้วก็ผ่านมาเล่นในเจอกับเบนฟิก้าในวันนี้ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่เฟเนร์บาห์เช่ผลงานที่ผ่านมายังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่วันนี้ต้องมาเจอกับเบนฟิก้าที่ฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยก็ไม่แปลกนะเรทเปิดมาเป็นราคาเสมอปกติแล้วเนี่ยเฟเนร์บาห์เช่จะเป็นฝ่ายต่อผู้มาเยือนนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาเสมอที่ผู้มาเยือนเป็นเบนฟิก้าผมมองว่าวันนี้นะก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ทั้ง2ทีมอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมองหาผู้ชนะใน90นาทีในวันนี้ผมมองว่าที่เด็ดที่ขาดเกมรุกของทางฝั่งเบนฟิก้าค่อนข้างจะดูดีกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้ามีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่ากับวิสเซล โกเบคู่นี้เรทเปิดมาเป็นซานเฟรซเซ่ต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซานเฟรซเซ่คู่ที่2เซลติกกับไครัตอามาตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซลติกต่อที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เซลติกคู่ที่3ครับโบโด กลิมท์กับสตวร์มกราซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโบโด กลิมท์ต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โบโด กลิมท์คู่ที่4บาเซิลกับ FC โคเปนเฮเก้นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเซิลเจ้าบ้านต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โคเปนเฮเก้นและคู่ที่5เฟเนร์บาห์เช่กับเบนฟิก้านะฮะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมอย่างเบนฟิก้าและท้ายที่สุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ